เดี๋ยวจะพาแกงเห็ดเผาะกินแลงเด้อนะคะมื้อนี้ แกงเห็ดเผาะ แต่ว่าบ่มีผักติ๋วนะคะ จะใส่ส้มใบบักขามแทนนะคะ ตำพริกค่ะ หอมแดงขาดตลาดนะคะช่วงนี้ ถ้ามีหอมแดงนี่ก็เอาหอมแดงมาตำใส่นำนะคะ จักสี่ห้าหัวนะคะ มันมาแกะตำใส่นำกันนะคะ เอาผงนัวนะคะ ผงนัว ไปช้อนหนึ่งนะ ปลาร้านะคะ ปลาแดกนะคะ ปลาแดกสอง สองช้อน แต่ว่าสิบ่กรองเด้อนะคะ พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นปลาร้าทำเองนะคะ ปลาแดกปลาเขื่อนงามๆนะคะ พี่น้องนี่จะใส่แค่สองบวงนะคะ ค่ะ สองบวงชุบ แล้วก็เกลือนะคะ ปลายช้อนหนึ่งนะคะ ถ้ามันบ่นัวนะคะ จังจะเติมน้ำปลาเอาอีกเทื่อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มนะคะเนาะ เดี๋ยวมันจะเค็ม โอเค เดี๋ยวปิดฝาหม้อเลย ปิดฝานะคะ จักสี่ห้านาที มาเปิดดูอีกเทื่อหนึ่งนะคะ อันนี้จะใส่เตาฟืนนะคะ พี่น้อง ฟืนไม้ยางนะคะ โอเคค่ะ เวลาผ่านไปแล้วเนาะ เดี๋ยวมาเปิดเบิ่งเลย ว้าว เดี๋ยวเรามาช้อนเอาฟองมันออกนะคะ โอ้ นะคะ พี่น้อง บดบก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 เลย จะซิมเบิ่งก่อนนะคะ พี่น้อง นัวบ่นะคะ อืม พอดีพอดีเลยนะคะ น้ำปลาแดกสอง สองช้อนนะคะ สองช้อนแกง แล้วก็เกลือปลายช้อนหนึ่งนะคะ เสียงเครื่องตัดหญ้านะคะ อาจจะดังรบกวนแหน่จักหน่อยนะคะ ขออภัยเด้อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ผักเลยนะคะ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ ผักที่เตรียมไว้ก็จะมีใบบักขามนะคะ ใบบักขามนี่จะใส่แทนผักติ๋วนะคะ พี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีผักติ๋วเนาะ ก็จะออกเปรี้ยวๆหน่อยนึง แล้วก็ใบแมงลัก ใบผักอีตู่นะคะ แล้วก็ต้นหอมเนาะ มันบ่มีหอมหัวแดง คนเข้ากัน เสร็จเรียบร้อยนะคะ ปรุงเลยนะคะ เพราะว่าผักยุบ เดี๋ยวมันจะเปื่อย มันจะส้มแห้งนะคะ โอ้ย แต่แสบแห้งค่ะ บ่ได้กินโดนแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวชิมมันก่อนนะคะ นี่ค่ะ มาเด้อนะคะ พี่น้อง มากินแกงเห็ดเผาะนำกันนะคะ แกงเห็ดเผาะยามมื้อแลงนะคะ กำลังนึ่งข้าวอยู่นะคะ ตอนนี้แกงเห็ดสุกก่อนนะคะ เดี๋ยวชิมมันก่อนนะคะ แกงเห็ดเผาะใส่น้ำออเจาะ <laughs> นะคะ อืม แซ่บขนาดเลย นะคะพี่น้อง ของเว้นหันไปหารอเบิ่งเห็ดปวกนะคะ นะคะว่าเห็ดปวกออกเนาะ ก็เลยย่างเลาะเบิ่งในสวนยางนะคะ เพราะว่าในสวนยางบ่ได้ฉีดยานะคะ บ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้า สวน สวนยางพารานะคะ แต่ว่ามันก็ยังบ่ทันออกดอก ไปพ้อแต่เห็ดหูหนูกับ อ่า เห็ดผีเบื่อนะคะ ระมัดระวังเด้อนะคะ ช่วงนี้เห็ดออกหลายนะคะพี่น้อง เนาะ เห็ดผีเบื่อนะคะ เบิ่งดีๆนะคะ เดี๋ยวมันสิเป็นโทษนะคะ อันตรายนะคะ เห็ดมีพิษนะคะ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีอีหลอ พี่น้องเอ้ยมาเด้อนะคะ พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ แกงเสร็จแล้วถ้ากินข้าวแลงพร้อมพ่อใหญ่จอยนะคะ เพิ่นไปเลาะเบิ่งข้าวอีกนาหนึ่งนะคะ ชิมเบิ่งซื่อๆดอกนะคะ ฝากขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ มามามานะคะพี่น้อง